คือ index ของดอลลาร์เนี่ยจริงๆเนี่ยดูไปไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันไม่ไปเทียบกับราคาอะไรเลยในโลกนี้ มันไปเทียบระหว่างเงิน currency อื่นๆด้วยกันน่ะ
อืม
แล้วพออันนี้ลงมากมันก็ไปดึงอันอื่นลงอะไรต่างๆนะมันก็แค่นี้มันเรื่องของการเมืองเท่านั้นนะฮะมันการเคลื่อนไหวมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย
อืม เหลือเป็น
มันหลอกให้เรานึกว่า
เอาค่าเงินบาทดีไหมครับ
อะไรนะครับ
อืม เอาค่าเงินบาทดีไหมครับ
นี่อย่างนี้มันก็หลอกให้เรานึกว่ามันไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรถ้าดูค่าเงินบาทก็เอาค่าดอล index ก่อน ค่า index ตอนนี้เนี่ยก็คาดหวังว่ามันจะกดค่า
ยูอ่า
index ดอลลาร์ลงอีก นะครับตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ100นะ index นะฮะลงมาเหลือ98เนี่ยคาดว่าจะลงมาเหลือประมาณ90 92คือค่าเงินดอลลาร์เมื่อเทียบกับทุกสกุลในโลกเนี่ย จะลงมาอีกแต่ไม่มากอะครับแค่นี้ คราวนี้ดู มาเทียบกับเงินบาท เมื่อเทียบกับเงินบาทนะฮะ เนี่ย แม้กระทั่งเทียบกับเงินบาทค่าดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ทำ new low ลงมาเรียบร้อยแล้ว32ใช่ไหมกว่าๆเนี่ยนะฮะ ถ้ามันทำ new low อย่างนี้เรียบร้อยแล้วก็เชื่อขนมกินได้เลยว่าได้เห็นประมาณ30บาท เกือบจะต่ำ30อะทำเล่นไป นะฮะ30นี่ได้เห็นเนี่ย เอาถ้าเอาแน่ๆเนี่ยก็30จุดประมาณ30ครึ่ง 30.5 ประมาณเนี้ย นะฮะ แต่ลุงคิดว่าระยะยาวเนี่ยนะฮะ ค่าเงินดอลลาร์จะพังพินาศเลย น่าจะได้เห็นต่ำกว่า30ด้วยซ้ำ ต่ำกว่า30นะฮะ28 29ไปนู่นเลยนี่ระยะยาวนะฮะแต่ระยะสั้นเนี่ยก็จะลงมาเรื่อยๆเมื่อเทียบกับเงินบาท เงินบาทแข็งกว่าเยอะเลยครับตอนนี้
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจ ด้วยปรัชญาของชายเดินดิน ที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้